สวัสดีครับ ต้าวหยองฟีเวอร์ by ดิววันนี้นะครับ ต้าวหยองกับท็อปนารากรสุดฟินมากๆเลยนะ พี่สอนน้องปล่อยออกไปแล้วนะครับหนึ่งวัน ตอนนี้ยอดวิวปาไปที่หนึ่งล้านวิว โอ้โหหนึ่งล้านวิวนะครับ ล้านวิวแล้วจ้าสำหรับซิงเกิลคู่ซิงเกิลแรกของเต้าพี่และเต้าน้องนะครับ ต้าวหยองยุคลเดชและท็อปนารากร ทำเอางานนี้ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหปลื้มปริ่มอิ่มใจสุดๆเลยนะครับ บอกเลยว่างานนี้ฟินมากๆ เพราะว่าอะไรครับหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวเนี่ยคือเพลงแรกในชีวิตเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ บอกคิดบอกฝันเลยนะครับ ท็อปขอบคุณหนึ่งล้านวิวมากๆครับนะดีใจมากๆ พี่สอนน้อง ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ผมและน้องครับ นี่ก็คืออาคำพูดจากหนุ่มท็อปนารากรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับการปล่อย เอ็ม วี สุดฟินออกไปทำให้กระแสตอบรับดีมากๆ เหล่าบรรดาพยกมายกก็ชื่นชอบกันนะครับ กับโปรดักชันการถ่ายทำนะครับ เพลงโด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 นะก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ ต้าวหยองท็อปนารากรเนี่ยคือตอนนี้คือฟินเลย แล้วก็เตรียมฉลองเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ปังมากๆจากเต้าพี่เต้าน้องสุดยอดมากๆนะ หยองกับท็อปนะครับ ปังๆกันไปเลยนะ หวังว่าจะขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขึ้นแน่นอนนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังก็ไปช่วยกันปั่นวิวแล้วกันนะครับสำหรับเพลงนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองเต้านะครับ ขอให้มีความสุขมากๆเลย แล้วก็ทำเพลงดีๆแบบนี้นะครับ รวมถึงค่ายเพลงด้วยนะ ที่ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานให้กับทั้งสองเต้านี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้คือ การร้องของสองเต้านี้ที่ถือว่าร้องออกมาและถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีมากๆเลย สมกับหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยกันไปรับชมแล้วก็ไปปั่นนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ